ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Thai raths TV วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับสุดยอดรถถังเบาสอดแนมที่เป็นหนึ่งในตำนานของโลกยุทโธปกรณ์ FV หนึ่งศูนย์หนึ่ง Scorpion หรือชื่อเต็มว่า Alvis FV หนึ่งศูนย์หนึ่ง Scorpion Light Reconnaissance Tank รถถังเบาสัญชาติอังกฤษที่ได้รับการยอมรับในด้านความคล่องตัว น้ำหนักเบาและการใช้งานที่หลากหลายในสนามรบ FV หนึ่งศูนย์หนึ่ง Scorpion เป็นส่วนหนึ่งของตระกูล CVR(T หรือ Combat Vehicle Reconnaissance Track ซึ่งเป็นชุดรถยนต์หุ้มเกราะสายพานสำหรับการลาดตระเวนและการสนับสนุนในแนวหน้า โดยพัฒนาโดยบริษัท Alvis แห่งสหราชอาณาจักรซึ่งต่อมาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของบริษัท บี เอ อี System รถถัง Scorpion ได้เริ่มต้นการพัฒนาในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เพื่อตอบสนองความต้องการของกองทัพบกอังกฤษในการจัดหายานเกราะลาดตระเวนที่มีความเร็วสูงและน้ำหนักเบา โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการสั่งซื้อจำนวนมากและเริ่มเข้าประจำการอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม นับตั้งแต่นั้น Scorpion ก็กลายเป็นหนึ่งในยานเกราะที่ประสบความสำเร็จที่สุดคันหนึ่งในประวัติศาสตร์อังกฤษ โดยมีการผลิตรวมทั้งหมดมากกว่า สามพัน คันและถูกใช้งานในกว่า ยี่สิบห้า ประเทศทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยด้วย หนึ่งในจุดเด่นของ Scorpion คือโครงสร้างที่เบามากโดยน้ำหนักเพียง แปด ตันเท่านั้นทำให้สามารถขนส่งทางอากาศได้อย่างสะดวก เช่นโดยเครื่องบิน ซี หนึ่งร้อยสามสิบ Hercules ซึ่งเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับภารกิจลาดตระเวนในพื้นที่ทุรกันดาร หรือในภูมิประเทศที่ยากต่อการเข้าถึง Scorpion ใช้เครื่องยนต์จากัวร์ เจ หกสิบ แบบเบนซิน วี แปด ขนาด สี่จุดสอง ลิตร ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่มีต้นกำเนิดมาจากรถยนต์นั่งหรูของอังกฤษ แต่ถูกปรับปรุงให้เหมาะสมกับงานทหาร สามารถทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้ประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีพิสัยการปฏิบัติการประมาณ หกร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ความเร็วนี้ถือว่าดีเยี่ยมเมื่อเปรียบเทียบกับรถถังหรือรถหุ้มเกราะแบบอื่นๆในส่วนของอาวุธประจำรถ Scorpion ได้รับการติดตั้งปืนใหญ่ขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร แอล สองสาม เอ หนึ่ง ซึ่งสามารถยิงกระสุนได้หลากหลายชนิด ทั้งระเบิดแรงสูง ฮี ระเบิดเจาะเกราะ ฮีท ควัน สโมก และกระสุนซ้อมรบทำให้สามารถปรับเปลี่ยนยุทธวิธีตามสถานการณ์ในสนามรบได้อย่างยืดหยุ่นนอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วมแกนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร แอล สี่สาม เอ หนึ่ง และเครื่องยิงลูกระเบิดควันจำนวน หก ท่อติดตั้งอยู่ที่ด้านหน้าของป้อมปืนเพื่อใช้พรางตัว ภายในตัวรถออกแบบให้มีลูกเรือสามนายประกอบด้วยผู้บังคับการรถ พลปืนและพลขับโดยห้องโดยสารมีขนาดเล็กเพื่อรักษาน้ำหนักให้เบา แต่ก็มีการออกแบบให้สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้จะอยู่ในสภาวะที่จำกัดพื้นที่ภายในมีการจัดวางอุปกรณ์อย่างเป็นระบบเพื่อให้การปฏิบัติงานของลูกเรือสะดวกและรวดเร็ว Scorpion ยังโดดเด่นด้วยระบบกันสะเทือนแบบ torsion bar ที่สามารถรองรับแรงกระแทกจากพื้นผิวขรุขระได้ดี มีลูกล้อห้าล้อข้างตัวถังแต่ละด้านพร้อมสายพานที่สามารถรองรับน้ำหนักได้อย่างมั่นคง แม้ในพื้นที่ที่เป็นดินโคลนหรือทรายลึก ในด้านการป้องกัน Scorpion มีเกราะเหล็กที่สามารถต้านทานกระสุนปืนกลหนัก และสะเก็ดระเบิดจากด้านหน้าและด้านข้างได้ แม้จะไม่ได้มีเกราะหนาเท่ารถถังหลัก Main Battle Tank แต่ก็เพียงพอสำหรับการป้องกันในภารกิจลาดตระเวนและสนับสนุนทางยุทธวิธี อีกทั้งยังสามารถเคลื่อนที่เร็วเพื่อหลบหลีกอันตราย Scorpion ได้ถูกนำไปใช้ในหลายสมรภูมิทั่วโลก เช่นสงครามฟอล์กแลนด์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ซึ่งกองทัพอังกฤษได้นำ Scorpion และซิมิตาไปปฏิบัติภารกิจในภูมิประเทศที่ยากลำบากของหมู่เกาะฟอล์กแลนด์ และได้รับคำชมอย่างมากในด้านความทนทาน ความคล่องตัวและความน่าเชื่อถือในสนามรบที่เต็มไปด้วยหิน ผืนหญ้าและโคลนลึก นอกจากนี้ Scorpion ยังมีบทบาทในสงครามตะวันออกกลาง รวมถึงความขัดแย้งในแอฟริกาและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะประเทศที่มีงบประมาณจำกัดแต่ต้องการรถหุ้มเกราะที่มีประสิทธิภาพ ซึ่ง Scorpion ตอบโจทย์ในด้านราคาที่ประหยัดการดูแลรักษาง่ายและความสามารถรอบด้าน สำหรับประเทศไทยกองทัพบกไทยได้จัดหารถถัง Scorpion เข้าประจำการในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และใช้ในภารกิจลาดตระเวนชายแดนและการฝึกซ้อมทางยุทธวิธีต่างๆจนถึงช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดย Scorpion ได้แสดงศักยภาพในการปฏิบัติงานในพื้นที่ป่าเขาและภูเขาของภาคเหนือและภาคตะวันตกของประเทศ ซึ่งสอดคล้องกับลักษณะทางภูมิศาสตร์ของไทย ในช่วงปลายอายุการใช้งาน Scorpion ของไทยบางคันได้รับการปรับปรุงระบบภายใน เช่นการเปลี่ยนเครื่องยนต์จากเบนซินเป็นดีเซลเพื่อลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งาน รวมถึงการติดตั้งระบบสื่อสารวิทยุใหม่ เพื่อให้สอดคล้องกับยุคดิจิทัลและการปฏิบัติการร่วมกับหน่วยอื่นๆ แม้ในปัจจุบัน FV101 Scorpion จะเริ่มทยอยปลดประจำการในหลายประเทศ และถูกแทนที่ด้วยยานเกราะรุ่นใหม่ที่มีเทคโนโลยีก้าวล้ำกว่า เช่น Ajax หรือรถถังเบาสมัยใหม่ แต่ Scorpion ก็ยังคงมีภาพลักษณ์ของรถถังที่เล็กพริกขี้หนู ทนทานเชื่อถือได้และเป็นที่รักของเหล่าทหารในหลายประเทศ มรดกที่ Scorpion ทิ้งไว้ไม่ใช่เพียงแค่ความสำเร็จในภารกิจหรือจำนวนที่ผลิตออกมามากเท่านั้น แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบรถถังเบาและรถหุ้มเกราะยุคใหม่ ซึ่งต้องผสมผสานระหว่างความคล่องตัว อำนาจการยิงและความสามารถในการอยู่รอดในสนามรบที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา สรุปแล้ว FV101 Scorpion คือหนึ่งในยานเกราะที่ได้รับการยกย่องว่าประสบความสำเร็จสูงสุดในระดับโลก ด้วยประวัติที่ยาวนานสมรรถนะที่โดดเด่นและความสามารถในการตอบสนองต่อยุทธศาสตร์ที่หลากหลาย ถือเป็นอัญมณีแห่งยุทโธปกรณ์ของยุคสงครามเย็นที่ยังคงเปล่งประกายในความทรงจำของผู้ที่เคยได้สัมผัส หากคุณชื่นชอบเนื้อหาเกี่ยวกับรถถัง ยานเกราะหรือยุทโธปกรณ์ทหารจากทั่วโลกฝากกดติดตามกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้เพื่อสนับสนุนพวกเรา Thai raths TV แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ